ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
พี่บอม
ไปไหนไหน
ไกลล่างเลยพี่
มันอยู่ตรงไข่ผมเลยพี่
นี่เขาบินได้แล้วของเรายังบินไม่ได้เราต้องผลัก
เฮ้ย
แฟนคลับ Official
ผมเป็นคนสืบคดีพ่อของคุณ ผมรีบเรียงหลักฐานเลยนะครับผมว่าคนนี้นี่แหละที่ชนพ่อของคุณแล้วหนี
มึงเป็นต้นเหตุทำให้พ่อกูตายเพราะอย่างนั้นมึงอย่าอยู่เลย
อ้าวพอ
อีพีม
พี่ขอโทษนะน้องชาย คือพี่จำเป็นต้องใช้เงินว่ะ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่าให้ความยุติธรรมไร้สาระมาทำให้เสียเรื่องเลยผู้กอง
สวัสดีครับ ผมออยวิกตอรี่แคทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีข่าวเด็ดมานำเสนอ
โทษทีนะพอดีผมเป็นทนายที่ซื่อตรงด้วยนะสิ สวัสดีครับ เริ่มงานเลยได้ไหมครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมบอมครับแล้วก็ดีมคุงแล้วก็คันเนชั่นครับผม
เย้สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ Pixelmon EVO ครับผม
เชเค
โคตรดี
ดีมากคือดีมากแบบโปเกมอนแต่ละตัวนี่แบบไม่ซ้ำใครใช่ปะ
ใช่พี่
ใช่ไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำเลยเฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยว
ไอ้บอยมึงช้ากว่าเพื่อน
มึงช้ากูทำไม
โอ้แล้วเรียกกันมาเหมือนกันหมดเลย
วันนี้เราทำอะไรดีครับพี่บอม
คือว่า EP แรกเราไปฟาร์มก่อนดีกว่าคือจุดเริ่มต้นของโปเกมอนเลยนะ
สร้างบ้านคือแบบว่ามันดูเด็กไปที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราจะฟาร์มเลยดีกว่า
คือพี่ก็ไม่อยากสร้างบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะแบบเป็น number one ของเซิร์ฟกันแล้ว
number one
มันใช่เหรอ
ก็นั่นแหละเฮ้ยเรากด E เรากด E กด warp โลก warp โลกแล้วก็ไปที่จุดฟาร์มโปเกมอนอ่ะที่มันเป็นลูก candy อ่ะเห็นปะ
อ๋อไหนวะพี่ อันไหน
TP บอมฮับมาก็ได้ TP บอมฮับ
โอเค
เฮ้ยนี่ไงบอยมาแล้ว
ผมไม่เจอพี่อ่ะ
B O อะวะ
อ่าฮะ
นั่นแหละโอเครับ
ว้าว
คือทุ่งจุดเริ่มต้นเว้ย
คือเวลาเข้ามาก็เริ่มฟาร์มที่นี่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้จะมาถึงเวล8เลยล่ะ วู
ใช่
นี่
มันน่าจะแบบได้ผลดีที่สุดเงี้ย
อุ้ย achievement ขึ้นเลย
อ๋อ
เป็นไงพี่
คือร่างของพี่ที่จริงมันจะพัฒนาด้วยแต่มัน
cancel ไว้พี่ cancel
ใช่ cancel ไว้จะให้แบบคนดูเห็นไงว่าการกลายร่างของตัวเนี้ยร่างสองมันจะเป็นยังไง
การเริ่มต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่จุดเริ่มต้น
ใช่นั่นแหละ การเริ่มต้นที่ดี เฮ้ยกลายร่างแล้วว่ะ
ใช่เหรอพี่
เอาว่าเองต้องมาดู
เอาเรื่อง
พี่
เฮ้ยผมเห็นอยู่ผมเห็นเฮ้ย
เฮ้ยคือร่างสองมันจะเหมือนของบอยครับผมของบอย
ใช่
นั่นแหละ
เฮ้ย
ไม่ต้องดูลองดู ตัวมันจะแดงๆหน่อยนะ
อ๋อต้องเวล24ใช่ไหมพี่ถึงจะกลายร่าง
มันประมาณ16มันก็น่าจะแบบอันนี้แล้วนะ
เอาเรื่อง
แต่ ยื้อเวลามันมาเว้ยยื้อเวลามาถึงเวล24แต่บอยอยู่ไหนอยากเห็นตัวบอยอะ
ไอ้นี่มันมาอีกแล้วอ่ะไอ้ที่มันอยู่ต่อเปล่าอ่ะไอ้ที่มันดักเปล่าเรา
เขาคือใครก็ไม่รู้เนาะ
ที่นั่นนะพี่
ขอดูหน่อยเราจะวัดกันว่าตัวใครใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้
เดี๋ยว
ผมนี่เพิ่งเริ่มเลยดิ
อุ้ย
ที่ตัวข้างนี้ผมแตกก็หนึ่งเอาไปปิ้งก่อน
ผมต้องฟาร์มไปเรื่อยๆผมจะแบบจะได้ตัวที่บินได้ผมจะได้เป็น
นั่นคือลิซาดอน
ใช่ลิซาดอนเป็นตัวที่แบบใฝ่ฝันมากเฮ้ย
เป็น number one
เฮ้ยตัว
ตัวเท่ากันว่ะจริงจริงจริง
พี่พอมีอาหารดีไหมอาหารผมหมดว่ะ
ใช่พี่มีมาเอามามีใครไม่มีอาหารบอกนะ
ได้เลยพี่
คือพี่รวยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
บ้านะ
<laughs> รวยชั่ววูบแค่นั้นแหละ
รวยแต่เขือเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยผมจะแตก
อุ้ยเดี๋ยว
แตกเรียบร้อยผมแตก
สวยพี่สวย
เอาตัว
การฟาร์มนี่มันก็ดีอย่างนึงมัน
มาถึงมันแตกแล้วเพื่อน
กูแตก
เอาเหรอ
เองว่าเราจะเป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟเมื่อไหร่วะ
เรา
<laughs> ผมว่าอีกสักสองสาม part มั้งพี่ หรือเปล่าวะ
คือผมโนหนึ่งแล้ว
โปเกมอนเทรนเนอร์ต้องเรียกว่าโปเกมอนเทรนเนอร์
ใช่ใช่โปเกมอนเทรนเนอร์ให้เขามา train เราปะหรือเราไป train เขาอะ
เขามา train เรา
นี่แบบ begin ไงพี่ begin
ใช่เฮ้ยตรงนี้มันเวล3มันอ่อนไปอะเราไปเวลแบบสูงๆเลยไหม
เดี๋ยวพี่ <laughs> เจนเอาเลยเหรอพี่
ดีนะพี่
ที่เวล20อยู่ตรงนี้มันจะได้ขึ้นเร็วๆเว้ย
ใช่
ไหนวะ
อย่าลืมไปดูอีเทวอนคราฟกันเยอะๆนะ
เอ้ยบ้านะโคตรขาย
ตัวนี้เวลเยอะมาก28
เวล26โอเคเฮ้ยสู้โอเค
เฮ้ยตัวนี้มันมี skill เพิ่มเลือดเฮ้ยเพิ่มเลือดบอสเพิ่มเลือด
เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดด้วยนะแบบโอ้โหถ้าเราตีมันใกล้ตายเงี้ยโอ้โหแบบ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจเสมอน้องรัก
เฮ้ย
อุ้ยเขินเฉยโอ้ย
ไม่
สักพักแฟนพี่บอมดูคลิปอยู่
<laughs> เกม
แต่
โทษครับ เฮ้ยแต่ตัวนี้มันเพิ่มเลือดตลอดจนตีไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่มัน
ผมเพิ่งเวล10เองอะพี่เวล26ละ
เวล32แล้วเพื่อน
อย่างไว
เราต้องมีการพัฒนา
ฮะ
กูเวล32แล้วเพื่อน
ทำไมไวจัง
โอ้ เขานำไปก่อนเราแล้วว่ะทีม
เขาเล่นหลังไมค์ไงพี่
ใช่ใช่
ใช่
เราเรียกว่ามันเล่นในคลิปเรา
นี่แต่ผมเพิ่งเริ่มในคลิปเลยนี้
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวพี่ตายว่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลชั่วคราว
อุ้ย โอ้ไฟแฟงอย่างแรงอ่ะ
พี่จะเปลี่ยนตัวตอนไหนพี่ตอนเวลอันนี้ถึงตอนไหนอะพี่
น่าจะประมาณเวลเท่าไหร่นะบอย30กว่าใช่ปะที่มันจะกลายร่าง
25 25 เอ้ย 26 26ถ้ากายล่างเอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ากายล่างมาล่างสามใช่ปะประมาณ
ไม่
ใช่
30
ถึงว่าเปลี่ยนตัวที่จะเล่นเป็นตัวที่จะฟาร์มอะ
อ๋อแล้วแต่เราเลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่มันแล้วแต่เรา
ดู แต่คือเราก็เอาแบบนี้เรื่อยๆก่อนใช่ไหมพี่
ใช่เลย
เอาตัวหลักให้แบบว่าตันก่อน
จัดไป
อืม ตัวหลักผมต้องเวล100อะครับตัวหลัก
ฮะ
<laughs> ก็มันตันเวลร้อยใช่ปะใช่
เอาร้อยเลยเหรอพี่
โอเค
มันตันเวลร้อยไปดิมคือแบบ
ไม่เถียงแล้วกันนะ
อืมเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
เล่นเล่นเล่นทั้งวันทั้งคืนอ่ะแหกขี้ตาเลย
ไม่ใช่ว่า EP แรกมานี่แบบ โอเคเราต้องแบบกำหนดให้ถึงเวลร้อยให้ได้อะไรประมาณนั้น
ฟาร์ม
อุ้ย
มันจะจบตอนไหนวะ
มันจะถึง part ไหนอะพี่
เออ
เฮ้ยพี่พรมเวล35แล้ว
โห
โอ้โหโคตรไวอะบอยเองเกินไปอะ
พี่จะมาดูการเปลี่ยนร่างของผมไหมล่ะ
จะไปดูพี่สัญญา
อุ้ย
โอ้ทุกคนดูดีเล่นหลังไมค์อะเล่นก่อนด้วยอะโอ้โห
อยู่ไหน ไออยู่ไหนพี่จะไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น
พี่จะทำจริง
พี่ต้องตามติดผมไอ้ดิมดิมต้องมาด้วยดิม
ได้ได้ได้แป๊บนึงก็ตอนนี้คือแบบผมกำลังบวกยังไงพี่บอย
อืม
<laughs> พี่บอยเฉยเลย
อะไร
เล่นเลยน้องดิมฮะ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามีลูกอม เออ นี่ไม่เป็นลูกอมนี่เว้ย
ร่มอะไรพี่
อุ้ย
เขาเรียกว่าลูกอมวิเศษเว้ยมีแค่ลูกเดียว
เฮ้ยเวลใกล้อัมแล้วเวลใกล้อัมแล้ว
ใช่หรอ
เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
มานี่มานี่ ทีพีมา
ดูดิ
เพื่อน
ทีพีมา
ไหนพี่
ลูกอมนี่มันสามารถแบบว่าเพิ่มพลังอันมหาศาลให้กับโปเกมอนเราได้เลยสมมติเองเอาโปเกมอนเองออกมาดู
อ๋อไอ้ลูกอมสีฟ้านะ
อันนี้พี่
ใช่ มันคือเวล14ใช่ป่ะและเองเอาลูกอมเนี้ยคลิกขวาใส่มันอะ
ใช่พี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนทุกคนพร้อมยัง
15
อะ
เฮ้ย
ทุกคนพร้อมยัง
แต่พี่มีแค่ลูกเดียวว่ะ
แสดง แสดงว่าอันนี้ผมก็ใช้ได้พี่นี่ก็อมยิ้มอ่ะ
ไหน เฮ้ยบอสมันอันเดียวกันปะเนี่ย
<laughs> ไม่พี่มันเอาไว้ติดหลังพี่
ไม่ใช่ ทุกคนอยู่ไหนกันพร้อมยัง
มันมี
ไหนเดี๋ยวฉันไปหา
ทีพีมาทีพีมา
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
TP ดีกว่าพี่
อยู่หน้าร้านอยู่หน้ารถตู้คุณจอยเลยเนี่ย
ใช่
พี่บอม
อ๋อ
อยู่หน้ารถ
นี่พี่บอม
นี่ไง
มา
อ่ะพี่จะไปดูการกลายร่างของเองไว้ว่าการกลายร่างของเองเป็นยังไง
อุ้ย
อัพ <laughs> จะบอกว่าแตกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่บอม
ยังเฮ้ย
ไปไหนไหน
กลายร่างแล้วพี่
มันอยู่ตรงไข่ผมเลยพี่
ดิมคือเขาบินได้แล้วของเรายังบินไม่ได้เราต้องผลัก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 
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย โคตรโหด
โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
นี่แหละครับคนเล่นก่อนเนี่ย
ขอขี่ได้ปะ เอออะไรวะขี้โกง
ไหน ไปไหนลิซาดอน
วันนี้เองต้องกลายร่างเป็นร่างสองให้ได้เว้ย
<laughs> ไม่เยอะ
ร่างสองมันอยู่ไม่ไกลเอื้อมเองเชื่อพี่
ใช่ ถ้าขยันเลยนะถ้าขยัน
มันต้อง เฮ้ยได้อยู่แล้วมั้งนะ
ถ้าขยันฟาร์มนะ แน่นอน
แต่ลัคกี้เนี่ยมันเพิ่มเลือดตลอดเวลาโอ้โหแบบ ถ้ามันนี้แบบเพิ่มเลือดตลอดเวลาโอ้โหเต็มอีกแล้วอ่ะคิดดูดิ
จุดจบ
เอ้ยพี่บอมเดี๋ยวถ้าดิมคุงเสร็จเดี๋ยวถ้าดิมคุงฟาร์มถึงร่างสองเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปตะลุยโลกโปเกมอนดีกว่าแบบว่า
ว่าไง นี่ไง ได้เลย
ไม่ได้มานั่งฟาร์มอย่างเงี้ยไปตะลุยโลกเลยเออโลก
ใช่
จัดไป
กว้างอ่ะ
EP หน้าผมก็น่าจะหน้าร่าง
เฮ้ย
เอ้ย
สามแล้ว
ไอ้ดิ
เอ้ย
มมาแล้วไอ้ดิมมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกว่ากายร่าง
กลายร่างแล้วพี่
แกร่างแล้วแกร่างแล้ว
เฮ้ยพี่ยังไม่ร่างสามเลยอะไรวะแม่ง
ผมเพิ่งร่างสองพี่
<laughs> เราจะตามไปด้วยกันนะ
<laughs> แถแดม
อุ้ย
คนมหากาพย์มังกรสามตัว
ไหนครับ อุ้ยไฟแฟงมาแล้วว่ะ
บอกแล้วเราจะเป็นโนวันของเซิร์ฟ
เฮ้ย อุ้ยไฟแฟงพี่บอมบอกเลยใช้ฟาร์มไอ้นี่ดีมาก
จริงใช่ไหม
ใช่อุ้ย Wing Attack หายเลย
ไหนๆพี่จะร่างสามแล้วก็ขอร่างสามเลยก็แล้วกัน
ร่างสามมันต้องเวลเท่าไหร่นะพี่บอม
36 36
36 โอ้โหสาม
36 กูเพิ่ง16
เดี๋ยวมันมีแต่เวลสี่โอ้โหโปเกมอนอ่อนแอครับผมถิ่นเนี้ย
มาถิ่นประมาณเวล30กว่าเลยอ่ะ
ถึง ถึงมันจะอ่อนแอแต่มันก็ตบผมมาแล้ว เฮ้ยมันจะไม่เกิดได้เลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงเกิดแล้ว
เฮ้ยผมว่าวันนี้ผมเวล5ผมว่าวันนี้ผมเวล50ไป
เอาเรื่อง เฮ้ยผมมี lucky egg อะมันทำอะไรได้พี่บอม
ใส่มันจะเพิ่ม EXP ให้เราตอนตีมั้งนะ
อ๋อตอนเราบวกกันนะพี่
แต่ มันกึ่งกึ่งแบบคูณสองให้อ่ะแบบจะกลายร่างเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นมั้งไม่รู้นะ
อ๋อ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลองเสี่ยงปลาดูดีกว่า
นั่นแหละลองดู
แวบ
โอ้โหเวล 30แล้วอ่ะบอย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะพี่
ความฝันอยู่ไม่ไกลเอื้อมแล้วว่ะ
ผมเพิ่ง17ทำไมพี่ไปไกลจัง
คนเราต้องสู้
เวล 37แล้วพี่
โอ้โห กูเพิ่ง17เองบอย
ๆ
เนี่ย
กะจะแบบว่าท้ายบอยสักหน่อยแต่โอ้โหไม่ดูจากเวลไม่น่าพอ
เดี๋ยว
จริง เออ
วิ่งแท็กทีหายอ่ะคือแบบกูกาดเวล20เรียบเลย
ไป แน่
ไม่
โอ้โหเวล31ว่ะการจะขึ้นนี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย
มันต้องตีตัวเวลเยอะ
จริงพี่
เฮ้ย
ๆแล้วเซิร์ฟค้าง
เซิร์ฟค้าง
โอ๊บ
วะ วะ
วัด
เอ้า
วัดเอาค้างยาวเลยเอา
ค้างเหรอ โอ้ไม่ค้างไม่ค้าง
มาแล้วมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน
อ่า
ใช่มันก็จะมี delay ของมันอยู่นะ
อย่าลืมไปดูเอเทวอนมา อีเทวอนค้างกันเยอะๆนะ
ฮะฮะ
<laughs> เฮ้ยเวล40แล้ว
กูเพิ่ง20
เฮ้ย เขาเวลเร็วจังวะ เรานี่แบบยังเวลแบบอ่อนๆอยู่เลย
บอยมันเล่นนี่ก่อนอ่ะพี่โอ้โหดูดิ
แต่เขาขี้โกงไงปะเอออะไรวะ
ไอ้ระหว่างผมจะบอกให้ระหว่างที่พี่บอมไม่อยู่แล้วก็ที่ดีมคุงหลับอ่ะผมแอบไปนั่งเล่นด้วยแล้วแบบตอนนั้นมันง่วงเลยมันไม่มีอะไรทำ
เนี่ย ขี้โกงใช่ไหมดิมใช่ไหม
ใช่พี่โคตรขี้โกงเลย
เขาขี้โกง
หมายถึงไอ้ดีมขี้โกง
มึง
ไปถึงบอยขี้โกง โห
ไฟ
ดูเหมือนว่ากำลังจะพัฒนานะอืม คือตัวพี่จะพัฒนาอีกแล้วอะน้อง
ไม่นะ
ๆอุ้ย
พี่ไปเวลไหนแล้วนะ
34ว่ะ
โห
มันเร็วไปปะวะ
โอ้โหมันตีพวกเวลเยอะแล้วมันมีท่าโกงอย่างไรแหละ
ใช่
Dragon Rage แล้วก็ Fire Fang แล้วก็ไอ
จริง
อะไรนะ อีกท่าหนึ่งอ่ะ Wing Attack เออ
ใช่ใช่
อ๋อถ้าเกิดสู้กับเวลเยอะๆนี่คือเราก็ได้เหรอบอย
ใช่มันจะได้
ได้ท่าใหม่มา
EXP เยอะขึ้นไง
อยู่ที่ว่าจะชนะจะไม่ชนะใช่ไหมพี่
มันจะกลายร่างได้เร็วขึ้นดีกว่า
โอ
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
้
มันจะกลายร่างได้เร็ว
แล้วถ้าอย่างผมเวล19เอ้ยไม่เออใช่เวล19แล้วไปสู้กับเวล22เนี่ยพี่
25ยังสบายอยู่
เออ
อืม ถือว่าได้
แต่ถ้า30มึงก็ไม่สบายแล้วแหละ
จริงจริง
บวกเลยละกันบวกกับเวล6ก่อน
จริงจริง ถ้าไฟแฟงนี่มันแรงหุ้ยเหมือนมันจะพัฒนาร่างแล้วนะมันเรืองแสงขนาดนี้
อีกแล้วเหรอ
คือต้องบินได้แล้วแหละตัวใหญ่กว่าบอยก็แล้วกันใหญ่อีก ใหญ่อีก โอ้โห บอย
ว่าไงพี่
มันเป็นมังกรที่อุ้ยได้ Wing Attack มาว่ะ
พี่ของดีบอกเลยแม่งทีเดียว
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่วิง
หาย
เว
วิงของดีเนี่ย
ลยิ่งเยอะยิ่งโหดนะเนี่ย
ใช่ใช่
ดิมมึงหาท่าเลยถ้ามึงได้ Dragon Rage มึงเอามาแทนที่อันนี้นี่เลย
จริง
ถ้ายาก
จริง วะ
ท่าเทพเทพท่าเทพเทพ
วะ วะท่ายาก
มี ไอ้เนี่ย Dragon Rage Fire Fang แล้วก็
ไหนไหน
Wing Attack
บอยบอยเองต้องมาแบบโชว์กันซะแล้ว อืม
ไอ้ดิม
ขี่ได้ครับ
ฮะ
ไหนดีมีไหนอะ
นี่พี่บอมพี่ลองกดตัว B เว้ยลองกดตัว B เอ้ย
เออ ตัวบี
อ๋อธาตุ
คืออะไรวะ
หรือเปล่าวะ
ปกติถ้ากดตัว B อ่ะคือถ้าผมเล่นในเซิร์ฟปกติกับยูอะแบบเซิร์ฟ single player อ่ะคือกดตัว B มันจะมีแบบว่าให้กดพ่นไฟเอาเองเลย
อืมอืม
อุ้ยโคตรโหดเลยอะเมื่อกี้
โอ้
ที่บอยบอกอะไอ้นั่นอะ
ทำไมอ่ะ
ที่มันเหมือนมันใช้ skill ป่ะบอย
อืม
มันไม่เห็นพ่นไฟให้กูวะ
พ่นไฟเมื่อกี้
มันไม่มี พี่
เอ้า
อ๋อ
มันต้องแบบเป็นเล่นแบบเซิร์ฟเปิดเองอะไรเงี้ย
อืมแต่เซิร์ฟนี้ก็คุณภาพนะ
มันเหมือนมัน ใช่พี่
ใช่คุณภาพ
ไม่แต่มันเหมือน <laughs> มันเหมือนมันเพิ่มอะไรสักอย่างพอกดตัว B ไป
Narrator, narrates all.
ใช่ใช่ถ้าเรามีหิน mega ใช่ป่ะเรากดตัว B มันก็จะกลายเป็น
Narrator,
mega ที่
narrates chat.
เรามีหินนะ
ไม่แล้วเราต้องไปตีบอสก่อนถึงจะได้เอ๊ะไม่น่า
Narrator, off.
ใช่
เกี่ยวหรือเปล่าไปตีบอส
ไม่ เซิร์ฟนี่คุณภาพครับผมมันมีขายครับอืม
แน่นอนครับ
มีขายครับผม
อยากโหลดใต้คลิปนี้เลยครับ
แน่นอนครับ มึงอย่าฮิวดิมาหา
อยู่ไหนวะดีมคุงอยู่ไหนวะ
ผมเวล21ไม่รู้เออเนี่ยเวล25สู้กับเวล25ดีกว่า
เออนั่นแหละ ตัวนี้จะรอถึงดีมคุงเวลแบบเลื่อนได้เลยนะ ดีมคุงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่กับผม
วะ
ฮะ
เอะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่พี่เห็นไหม
ไม่เห็นอะ
อยู่ผมอุ้ยแต่ผมสู้กับเวล25ไม่ติดอ่ะ What
เออแม่ เอ้ยเราจับได้ด้วยนะ
รถอยู่นะพี่
เอ้ย EP หน้าเราจะมาสอนพี่ดีมคุงจับกันดีกว่า
จับอะไรพี่
จับโปเกมอน
จับ
อ๋อโอเคมัน
ว่าเออเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พี่ก็จะจับอย่างเดียวเลย
ดีมคุง
ดีมคุงคิดดีไม่ได้เลย
ครับพี่ เอา <laughs> เดี๋ยวไปพาน้องไปนี่ก่อนรักษาตัวก่อน
พาน้อนไปรักษา
นอนเจ็บ
คือหาไม่เจอเนี่ยต้องทีพีหาบอยวะ
แป๊บนึงพี่ผมตีอยู่
ผมอยู่โรงพยาบาลชั่วคราวอะพี่
เออ
ทีวีหายดีมั้ย
รักษาน้อน
อืม
พี่จะมาหาผมทำไม
ใช่ใช่
เรียบร้อยผมอายุ32อะนะ
เฮ้ย
หยอกเล่น
เดี๋ยวมันก็เลื่อน
23 พี่ 23
พี่บอมไม่เท่าไหร่ พี่บอมไม่เท่าไหร่
ฮะเท่าไหร่นะ
พี่บอมไม่เท่าไหร่นะ
เวล36
โอ้โห
ไม่พี่เดี๋ยวผมบอกทีหลังของผมไม่เท่าไหร่
ฮะ เวลเท่าไหร่
เวล50
40
ฮะ
เออ
50แล้วเหรอ
จะ50แล้วตอนเนี้ย
นี่แหละครับผลของการคนที่แอบเล่นก่อนนะครับทุกคน
โคตรไว จริงจริงจริงอันนี้มีส่วน
50 แล้ว
หนัก มหันต์
ทำไมมันเลือดมันเพิ่มขึ้นไวมากอะพี่บอมที่ผมสู้อยู่อะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โหดมากเลย
นี่ ดีมเดี๋ยวหาว่างบโมนี่
ไม่ต้องขิงไม่ต้องขิงครับไม่ต้องขิงครับไม่ต้องขิงครับ
เวล50แล้ว
ไม่ต้องขิงครับไม่ต้องขิงครับ
เฮ้ย คือไหนวะ
อ่ะไอ้ดีมเดี๋ยวรอยดีมกลายร่างก่อนเดี๋ยวเราจะไปเชิญโลกของโปเกมอน
เดี๋ยวก็ไกล เดี๋ยวก็กลายร่างพี่บอมกลายร่างกันนี่พี่ใช่ไหม
กาย กายแล้วกายแล้ว
ต้องเวลเท่าไหร่นะพี่ผมลืมแล้ว26ป่ะ
36
36
โอ้โห
ดีมเท่าไหร่
อีกไม่ไกล
กูท้อแท้เลย <laughs> 23อยู่เลยเนี่ย
ไม่มึงหาตัวตีเวลตีเยอะๆแล้วก็ใช้ไฟแฟงตีทีเดียวเดี๋ยวก็หายเลย
ใช่ใช่ใช่
อันไหนไฟแฟง
ได้ท่าไฟแฟงยัง ได้ท่าใหม่ยัง
ยังเลยพี่มีสเกตกูสแครี่เฟสดากอนอะไรสักอย่างหมดไปแล้ว
แล้วก็เลย
นั่นแหละหมดแล้ว
เลเวลอะไรหรอ
ใช้จนหมดแล้วเพราะมันแรงมากเลยอันนั้นอ่ะ
27 มันแรงที่สุดแล้ว
แรงที่สุดแล้วในร่างของเจ้างี้ร่างสอง
ใช่ใช่
ลองขึ้นมาอีกก็ไฟแฟงอ่ะ เดี๋ยวพอได้ลิซาดอนปุ๊บวิงแอทแทกแม่งโอพี
ใช่ใช่
โอ
อื้ม
ยตีแรงมากเลยอะ
จริง
ผมหมายถึง
เฮ้ยจะเวล
ตรงนี้เวลอะไรหนอ
52แล้วว่ะ
อุ้ยผมเตก
ตรงนี้ อะไรหนอ
มิง รันก่อนดีกว่า
พี่บอมวันนี้ผมว่าวันนี้ผม50เอ้ยผม60อ่ะ
นะ เออพี่ว่าวันนี้พี่40ก็พอละพอละแค่เนี้ย
ผม25ผมพอก็ผมก็พอใจละไม่ต้องไกลล่างก็ได้
โอเคถ้าดีมคุงเวล25เดี๋ยวเราจะพาไป spawn กันดีกว่าเนาะ
<laughs> ไปทัวร์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เราไปทัวร์
แล้วก็ไปสร้างบ้าน
ตอนนี้พาน้องมารักษาอยู่
อืม ที่มาตีเวล55เล่นนะเนี่ยคือแบบน้ำจิ้มอะไรประมาณนั้นอ่ะอืม
อ๋อ สักพักหาย
Narrator, narrates all.
โอ้57
You sent out Charmeleon.
เวล57ก็คือน้ำจิ้มอะครับอืม
บวก ฮะ
ผมตีเวล70แบบ
ฮะ เดี๋ยวเพิ่งตี24เองเนี่ย ไม่เงย
เอามาแทน นี่ไป
หยอกหยอก
มันน่าจะกลายเป็นร่างสี่ได้เนาะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยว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 ร่างสี่กับร่างเมกาไงพี่
ฮะ
Narrator,
เออร่างเม กา
narrates chat.
ต้องรอก่อน
Narrator,
ตอนนี้ไม่มีเห็นเมกาครับผมทุกคน
off.
ผมจะเวล25แล้วพี่
เราจะหาหินเมกาโดยไม่ต้องเติมไหม
อุ้ย
หาตัวโหดๆกันตัวเวลเยอะ
คิดว่าไงพี่บอมแล้วเป็นการท้าทาย
อันนี้มีส่วน ใช่
สนุกด้วยนะแบบไม่ต้องเติม
ใช่ใช่
ๆมา
ก็ไฟแฟงนี่แรงสุดละ จริง
ผมไม่มีนะพี่ไฟแฟงอะ
เดี๋ยวเองก็ได้ไว้ยถ้าเองแบบมีใจอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่
25แล้วครับทุกคน
ไป
55แล้วครับ
โอ้โหอย่าขิงสิเพื่อน
เฮ้ย โอ้ผมซีซีอยู่แล้วพี่บอย
<laughs> อย่านะเดี๋ยวแอบไปเล่นมั่งนะโผล่มาอีกทีเวล100อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอาจจะก็เกิน
<laughs> อย่าขิงครับท้าเลยเนี่ยมาดิมาดิมาดิท้าเลย
มาดิมาดิ
มาสิมาสิเฮ้ยกูหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไอ้เหี้ย โคตรปั่นเลย
ไอ้ยังพร้อมจะไปดู spawn กันยัง
พร้อมแล้วครับพี่ชาย
เพียงงั้นกลับ spawn กันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอฮิวก่อนก็แล้วกัน อืม
หน้าสปาวนี่ถือว่าสวยอยู่นะพี่
จริงพี่สร้างเองนั่นแหละอืม
ใช่
โอ้มันก็ว่าอยู่พี่ฮะ
แล้ว เฮ้ยสวยนะตรงเนี้ย
จริงพี่
ผม
ไปตรงนี้เป็นที่แรก
ที่เราเข้ามา หรือเปล่า
ใช่ใช่มันคือที่แลกเหรียญครับผม ใช่ปะ
ใช่
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
นี่คือ พวกเรามี protect 30x30อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว part
ไม่ทางเซิร์ฟให้เรามาอย่างนี้ใช่ไหม
หน้าเราว่าเราจะไปสร้างบ้านดีไหมพี่
ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละแต่พี่ก็บินได้
สร้างบ้านแล้วก็พี่ก็สอนผมจับโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย
ดิว ดิว
ได้เลย ดีไว้ขี่ไม่ได้เหรอ
ฮะ ผมนี่ ว่าไงลิตเติ้ลหน่อย <laughs>
พี่ปั่นใช่ไหมเอ้ยนี่ไง
เดี๋ยว เชื่อผม part หน้า
นี่
ผมกลายร่างแน่
พี่บอมพี่บอมเนี่ยมันมีท่าพ่นไฟเดี๋
จริงจริงฮะ ไงไง
ยวกดพ่นไฟหน่อยเดี๋ยวมัน
พ่นไงวะ
เนี่ยพี่ลองกดตัว B อ่ะแล้วมันจะมีอีกไนอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นปะ
อ่ะ อ่ะ มันไม่เห็นทำอะไรเลยวะ
มันกดไม่ได้มันต้องกดตรงไหนกดตัว B หรือตัว
อ๋อ
J ป่ะ
อยากเจอกับบอยว่ะ
มาดิมา
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ไอ้ค้าง
คือมันทำอะไรอ่ะ
ปลาไม่ติด
ค้าง
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนเอ้าค้างเซิร์ฟค้างเหรอ
เซิร์ฟค้างก็บอกอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ เอาลิตเติ้ลตัวน้อยกูเอามานี่ มาดิบอยมาดิมา
โอ้
ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหว
ว่า
ตายเลยอ่ะโอ้ย มิง
โอ้ย จบแล้ว
เทียบโบติสเลยอ่ะ
ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาทำอะไรทุกอย่างแบบ สร้างบ้านจับโปเกมอนอะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมทีม
ใช่
ใช่พี่
คลิปนี้ว่าไม่มีอะไรแล้วว่ะก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปว่าผม
เจเคียบ ก
ตัว็เจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเรา3คนด้วยนะครับผมดิมคุงพี่บอมฮับแล้วก็คาเนชั่นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้บ๊ายบายครับ
ใช่ครับผม ใช่ ครับบ๊ายบาย